Mission to the Moon Podcast brought to you by ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้อยากจะชวนทุกคนลองย้อนนึกไปถึงตอนที่เราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งในช่วง สิบ ปี ก่อนดูนะครับ ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง เราก็อาจจะต้องขับรถหรือว่านั่งรถ เดินทางไปยังร้านค้า หรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเดิน จากที่บ้านเนี่ยนะฮะไปที่ร้านค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ต หรือว่าตลาดนะฮะเพื่อจะซื้อสินค้า ถ้าดึกๆนะครับ อยากจะหาของมาทานเล่นหิวนะฮะ แต่ไม่ออกจากบ้านแล้ว เพราะว่าดึกๆบางคนก็อาบน้ำแล้วอยู่ในชุดนอนแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็คง อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ยอมหิวนิดหน่อยก็ได้นะฮะแล้วก็ ก็พรุ่งนี้ค่อยกินอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ว่าพอกลับมามองปัจจุบันนะครับ โลกแห่งการซื้อขายเนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ สำหรับบางคนอาจจะคิดว่า Digital Disruption เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นหนักๆช่วง สองสาม ปีนี้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมันมีมาตลอดนะฮะ และอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นชนวนสำคัญเลยที่เร่งพฤติกรรมของผู้บริโภคให้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับ คือจากคนที่ไม่เคยสั่งของออนไลน์เลยนะฮะไม่เคยทำสั่ง delivery เลยอะไรเลยเนี่ยพอมาเจอโควิดเนี่ยก็ ก็ต้องสั่งอะฮะเพราะว่ามันมันไม่รู้จะ ซื้อยังไงนะครับ ในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยบทบาทของซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้าปลีกก็ก็เปลี่ยนไปนะฮะก็เปลี่ยนไปเยอะ นะครับลูกค้าก็เปลี่ยนเยอะนะฮะพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนเยอะมาก ซึ่ง เป็นโจทย์นะฮะ ที่ทำให้ธุรกิจ retail ธุรกิจค้าปลีกเนี่ย จำเป็นจะต้องปรับตัวเร่งตามให้ทัน และยิ่งในยุคของ globalization นะฮะ ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดนะครับ เวลาเราพูดถึงคู่แข่ง อย่างในเมืองไทยเนี่ยนะฮะคู่แข่งเนี่ย ก็ไม่ได้มีแต่เฉพาะ ร้านค้าหรือคนขายในเมืองไทยเท่านั้น แต่ว่าสามารถ ที่จะมีคู่แข่งจากทั่วโลกได้นะครับลองสังเกตดูในปัจจุบันเนี่ยนะฮะเอ่อเวลาเราสั่งสินค้าเนี่ยนะครับสมมติว่าเราอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเราก็คงผ่านสั่งผ่าน Amazon นะฮะอยู่ที่จีนเราคงสั่งผ่านตระกูลอาลีบาบาอะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับแต่ว่า ของพวกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในเฉพาะประเทศของเขาเท่านั้นเขาขายมาถึงทุกที่อย่างประเทศไทยเองเราก็สั่งของผ่าน AliExpress นะฮะ อาจจะต้องใช้เวลาในการรอของสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็โอ้ราคาเนื้อดุเดือดเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยก็ ก็มีการทับซ้อนหลาย layer มาก นะ จากการเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลของตลาดค้าปลีกตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้เป็นความท้าทายอย่างมากเลยนะครับสำหรับธุรกิจค้าปลีกทุกขนาด ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ ก็ต้องกลับมานั่งคิดนะฮะว่าจะทำกลยุทธ์ยังไงที่ไม่ใช่ ตั้งรับการเข้ามาของ Marketplace หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเดียวแต่ต้องเป็นกลยุทธ์ที่เป็นเชิงรุกด้วยนะครับ เพื่อที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในขณะเดียวกันก็ต้องมองหาการเติบโตที่ มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นด้วย กลับมาดูที่ประเทศไทยนะครับกลับมาดูที่ประเทศไทยเนี่ยผมขอยกเคสนะฮะใกล้ๆตัว ที่ เราก็เป็น เอ่อ retailer นะฮะที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นคือ Makro นะครับ Makro กำลังจะจัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่หนึ่ง ทับสองห้าหกสี่นะฮะหรือว่า อี เอ็ม จี ในวันที่สิบสองตุลาคมนะครับเพื่อขอลงมติรับโอนกิจการทางฝั่งของ Lotus's เข้ามานะฮะซึ่งกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะฮะผมคิดว่าผมอาจจะแบ่งออกเป็นสองส่วนแล้วกันนะฮะหลังจากที่ได้ฟังผู้บริหารเล่าแล้วเนี่ยเราก็คิดว่ามันมีเรื่องที่น่าพูดคุยกันส่วนแรกคือเรื่องของการปรับตัวนะครับเรื่องการปรับตัวให้สอดคล้องกับ กับสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน นะฮะ แล้วก็ การสร้างพื้นฐาน ของธุรกิจในประเทศไทย นะครับและสองกลยุทธ์ เชิงรุกนะฮะ ที่ Makro และ Lotus's เนี่ยได้นำมาใช้เพื่อเกิดความมั่นคงในระยะยาวนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยต้อง ต้องพูดถึงเรื่องของโมเดลก่อนนะฮะอย่างแรกคือการสร้างโมเดลที่ตอบโจทย์เรื่องพฤติกรรมและความต้องการของคนนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าปัจจุบันนี้ผู้คนเนี่ยต้องการเรื่องอะไรที่มัน ที่มันเร็วและง่าย แล้วก็แม้ว่าจะเป็นของเหมือนกันแต่เมื่อมันถูกขายในสถานที่และเวลาที่ต่างกันความต้องการของลูกค้าก็ต่างกันอาจจะเป็นลูกค้าคนละกลุ่มเลยก็ได้ นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าจริงๆเอ๊ะแม็คโครกับ Lotus's นี่ก็ขายสินค้าอืม เหมือนกันนะคล้ายๆกันแล้วกันคล้ายๆกันแล้วธุรกิจมันจะไม่ทับซ้อนกันเหรอนะครับ คำตอบคือว่าแม้สินค้าจะมีความคล้ายคลึงกันเนี่ยแต่ว่ากลุ่มลูกค้าหรือว่า target group ของทั้งสองนี่ไม่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวที่ผมบอกนะฮะสินค้าชิ้นเดียวกัน อยู่ในสถานที่เวลาที่ต่างกันความต้องการต่างกันนะครับ ฝั่งของ Makro เนี่ยมีลูกค้ากลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการเยอะนะครับหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็น บี ทู บี เยอะก็ได้นะครับร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะฮะอ๋อแน่นอนครับมีคนธรรมดาที่เป็น user end user เนี่ยอย่างผมเองเนี่ยก็ ก็ไปซื้อของที่ Makro เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องต้องบอกว่าลูกค้าที่เป็นที่เป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่ของ Makro เนี่ยก็คือเนี่ยร้านค้าผู้ประกอบการร้านอาหารนะฮะต่างๆส่วน Lotus's เนี่ยจะเป็น บี ทู ซี เลย นะครับก็คือเป็น business to consumer นะฮะกลุ่มลูกค้าหลักเนี่ย จะเป็นผู้บริโภคทั่วไป ที่เป็น end user คือคนที่ซื้อไปแล้วก็ไปใช้ไป ไม่ได้ไปขายต่อนะฮะ แบบนั้นทำให้โมเดลการสร้างสาขา เพื่อตอบสนองความต้องการของของลูกค้าสองกลุ่มนี้นะฮะมีความแตกต่างกัน ซึ่งภายใต้โมเดลเหล่านี้เนี่ย เราจะพูดถึงในแง่มุมการนำเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานด้วยแล้ว ออนไลน์ด้วยนะฮะแม้ว่าร้านค้าปลีกอย่าง Makro กับ Lotus's เนี่ยจะจะเป็นร้านค้าที่เราอาจจะมองภาพว่าเน้นเรื่องของ ตัวที่ร้านน่ะก็คือออฟไลน์แต่ว่าจริงๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถ้าเราได้ไปดูเนี่ยนะครับก็มีการนำเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อที่จะสามารถที่จะเอาออนไลน์เข้ามาผสมผสานกับออฟไลน์ได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่า ต้องตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนไปนะฮะคือความต้องการผู้บริโภคเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางธุรกิจอยู่แล้วนะครับเรามาดูที่ Makro นะฮะตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Makro มี หนึ่งร้อยสี่สิบ สาขาทั้งในไทยและในต่างประเทศนะครับซึ่ง Makro เขาก็มีกลยุทธ์ในการขยายสาขาที่น่าสนใจนะฮะ เอ่อเขามีประมาณหกโมเดลด้วยกันนะครับหกโมเดลด้วยกันนะครับซึ่งโมเดลเหล่านี้เนี่ยมาตอบโจทย์ ผู้ประกอบการ นะฮะเน้นผู้ประกอบการนะครับหลายกลุ่มให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับโรงแรมหรือว่าค้าปลีกก็ตามนะฮะในส่วนของ Lotus's เนี่ยมีสามโมเดล นะฮะอันนี้เราจะเห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับ เอ่ออย่างแรกคือ Hypermarket นะฮะ Hypermarket ก็คือ Lotus's ใหญ่นะฮะ ก็เป็นร้านค้าปลีกขนาดใหญ่มาพร้อมด้วยศูนย์การค้านะครับเป็น one stop shopping complex นะฮะ มีร้านอาหารมีอะไรต่างๆสองเนี่ยก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดกลางนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือ Lotus Go Fresh นะครับซึ่งเป็นร้านค้าปลีกขนาดเล็กที่เน้นพวกอาหารสดผักผลไม้แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับ ซึ่งในส่วนของโมเดลและเป้าหมายของทาง Makro Lotus มีความแตกต่างกันนะครับอย่างที่บอกนะฮะ Lotus เนี่ยเขาเน้นไปที่พื้นที่สำหรับผู้บริโภคทั่วไปมากกว่า การเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตก็มีการผสมผสานความต้องการในเชิงของไลฟ์สไตล์เข้าไปด้วยนะฮะคือไม่ได้ไปแล้วซื้อของอย่างเดียวอะนะครับไปก็อาจจะไปทานอาหารด้วยนะครับไปทำอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เมื่อมีโมเดลการขยายธุรกิจ ที่ เป็นเหมือนกับโมเดลที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็มีที่มั่นอยู่ในประเทศแล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปในตอนแรกนะฮะทาง Makro และ Lotus's เองเขาก็มีกลยุทธ์เชิงรุกเพื่อที่จะไปต่อยอดบุกตลาดต่างประเทศซึ่งก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ใหญ่เลยนะครับที่เราได้ยินผู้บริหาร ของ แม็คโครเนี่ยได้ได้ ได้ออกมาพูดนะฮะแล้วว่ากลยุทธ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับซึ่งอย่างที่เรา ได้พูดกันถึงการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยนะฮะ ไอพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันไป เรียกว่าไปเป็นแรงขับเคลื่อนแล้วกันนะครับในการเพิ่มบทบาทของ Digital Transformation หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนองค์กรนะฮะ มีการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ในส่วนของ Makro ที่รับโอนกิจการ Lotus's เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทั้ง Makro และ Lotus's มีธุรกิจที่คล้ายกันนะครับทำให้สองฝั่งเนี่ยมีการร่วมมือกันในการใช้พวก Digital Tools หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยได้นะครับ เพื่อที่จะสามารถตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคดิจิทัลได้มากขึ้น ซึ่งก็น่าสนใจฮะในเมื่อทั้งสองฝั่งมีจุดเด่นเป็นของตัวเองนะฮะทางฝั่ง Makro เองก็มีการขยายสาขา ในต่างประเทศ พอสมควรนะครับมีอย่างเมียนมากัมพูชาอินเดียนะฮะ Lotus's ก็มีสาขาในมาเลเซียพอทั้งสองมาร่วมมือกันเนี่ยนะครับก็ ทำในสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น Online to offline หรือว่าเราอาจจะคุ้นกันในชื่อของ โอ ทู โอ มากกว่า โอ ทู โอ เนี่ยนะฮะคือผสานทุกอย่างเนี่ยเข้าด้วยกัน โครงสร้างเหล่านี้เนี่ยเอื้อให้เกิดศักยภาพทางธุรกิจมากขึ้น ทำให้ธุรกิจค้าปลีกไทยสามารถไป ต่อสู้ในระดับ โลกหรืออย่างน้อยที่สุดในระดับภูมิภาคเนี่ยได้นะครับ ถึงแม้ว่า Makro และ Lotus เนี่ยจะมีเป้าหมายเป็นการออกไปเติบโตในต่างประเทศมากขึ้นนะฮะ แต่ ทางเขาเองเนี่ยเขาก็เชื่อนะว่าเป้าหมายนี้จะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดการสนับสนุนผลิตภัณฑ์จาก เอส เอ็ม อี นะฮะแล้วก็ผู้ผลิตสินค้ารายย่อยของไทย ผมเองได้ยินว่าทาง Makro Lotus เนี่ยเล็งเห็นความสำคัญในการเติบโตของ เอส เอ็ม อี ที่จะขยายไปพร้อมๆกับกับทั้งสองด้วยเนี่ยนะครับทำให้กลยุทธ์ในครั้งนี้เนี่ยเน้น ไปที่การก้าวสู่เวทีโลกด้วยกันเพื่อผลประโยชน์ของ เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้าไทยในระยะยาวนะครับ ซึ่งภายใต้แผนการเติบโตที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมโตไปพร้อมๆกัน หรือ ที่เราเรียกว่า inclusiveness inclusiveness เนี่ยนะครับทาง Makro Lotus เนี่ยก็ได้มีการเข้าไปช่วยพัฒนา ด้านต่างๆ เพื่อให้สินค้าไทยมีศักยภาพมากขึ้น มีมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยทาง Makro เนี่ย ก็จะเข้าไปรับซื้อสินค้าจากผู้ ผลิตรายย่อยเหล่านี้นะครับ เพื่อช่วยเป็นตัวกลางในการกระจายสินค้าไปยังต่างประเทศ เนื่องจาก Makro และ Lotus ต้องการเป็นเหมือนแพลตฟอร์มแห่งโอกาสที่ช่วย เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้ารายย่อยของไทย ให้มีโอกาสทางธุรกิจมากขึ้นนั่นเอง เพราะแน่นอนว่าสำหรับผู้ประกอบการรายเล็กๆนั่นเนี่ยการจะเข้าไปทำตลาดใหม่ๆในต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดเรื่องโลจิสติกแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายที่มีต้นทุนสูง แต่ถ้า เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้ารายย่อยของไทยสามารถนำสินค้าไปฝากวางขายใน Makro และ Lotus ได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่องทางและโอกาส ในการเติบโตในช่องทางต่างประเทศที่น่าสนใจ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทาง Makro เองเนี่ยก็ได้มีการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้ารายย่อยของไทยอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคงเห็นมาบ้างนะครับ อย่างช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเวลาไปแม็คโครเนี่ยผมก็เห็นพื้นที่ข้างหน้าแม็คโครเนี่ยเปิดให้ร้านอาหารรายย่อย ได้มาเปิดร้านหารายได้แบบฟรีๆนะครับ ผมก็ไปทราบมาอีกว่า แม็คโครเองเนี่ยไม่ได้ให้ความช่วยเหลือโดยการเปิดพื้นที่ให้ร้านค้ารายย่อยเท่านั้น แต่ยังมีการเข้าไปพัฒนาร้านค้าโชห่วยที่อยู่ในชุมชน แล้วก็ให้คำแนะนำด้านการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีนะครับ ร้านโชห่วยจริงๆเนี่ยเอ่อเป็นลูกค้าหลักของแม็คโครเลยนะฮะ ที่ ได้แม็คโครเข้าไปช่วยนะฮะปรับปรุงใส่เรื่องเทคโนโลยีเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพในการทำธุรกิจ ในยุคนี้ได้ และในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ยังมีการเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกร เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้าท้องถิ่นไทย โดยการเข้าไปรับซื้อสินค้าต่างๆ เพื่อนำมาขายต่อนะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อีกด้วยนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ในโปรเจกต์ใหม่ที่ทาง Makro Lotus's กำลังทำกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็กำลังมีแผนที่จะเข้าไปสนับสนุนเกษตรกร เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้าท้องถิ่นของไทยมากขึ้นในรูปแบบต่างๆนะครับ ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มแห่งโอกาสขึ้นมาสนับสนุนเกษตรกร เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตรายย่อยเหล่านี้ เราต้องมาติดตามกันครับว่าโปรเจกต์แพลตฟอร์มแห่งโอกาสนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเคสที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะครับแน่นอนว่าในขณะที่พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาการแข่งขันก็สูงขึ้นนะฮะ มีเรื่องใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับธุรกิจก็จำเป็นต้องปรับตัวธุรกิจค้าปลีกเองต้องปรับตัวเยอะมากนะฮะ เพื่อที่จะสามารถสร้างความแข็งแกร่งภายในประเทศแล้วก็สร้างโอกาสในการเติบโตระดับภูมิภาคได้นะครับถ้าดูจากเคสของ แม็คโคร เนี่ยสองเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญ แต่สิ่งนี้สำคัญไม่แพ้กันคือการจับมือทุกคนใน Ecosystem ให้สามารถก้าวไปข้างหน้าได้พร้อมๆกัน มารอติดตามกันครับว่าเมื่อกลยุทธ์แพลตฟอร์มแห่งโอกาสนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง